ากดีอะไรประมาณนั้น
สาลิกาลิ้นทองสาลิกาปากดี
ก็ปากดีหมายความว่าคือเกี่ยวกับคำพูดเคยได้ยินไหมที่ก็บอกอ๋อปากดีนะ
ปากดีจริงๆปากดีจริงๆครับ
ตามเป็นปากดีนะปากดีหมายความว่าพูดแล้วก็มองเราว่าปากดี
ครับผม
แล้วก็ ลงที่ กลางอกกลางอกก็คือแต่แถวนี้แหละหน้าอกเรานี่แหละจะเป็นนักสาริกาหลงลังหรือว่าเป็นวิชามหาหลงหรือว่าเกี่ยวกับ
ครับ
หน้าอกแตกอะไรเนี้ยที่จริงแล้วหน้าพวกนี้เป็นนักเสน่ห์
ครับผมแล้ว ที่ฝ่ามือ
ณฝ่ามือก็คือณโภคทรัพย์ฝ่ามือทองหรือว่าณตาขอเอิญณตาขอทองหรือว่าณวิชาไตเอิญกลที่สั่งอยู่ทุกวันนี้
นะ ครับเดี๋ยวก่อนอาจารย์ผมมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะแนะนำเลยว่าเอาเลยว่าเนี่ยนะสำนักนี้เจ๋ง
ที่จริงแล้วถามว่ายุคนี้ปัจจุบันนี้เราเน้นเกี่ยวกับโชคลาภ
ครับ
โชคลาภเกี่ยวกับ หน้าที่การงานหรือว่าจุดดึงดูดระหว่างเพศตรงข้ามหรือว่าเกี่ยวกับตำมานระหว่างเป็นผู้นำกับลูกน้องอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า
หรือว่าในเชิงธุรกิจก็ดีหรือว่าป้องกันตัวก็ดี